ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AK Car Garage ช่องที่คุณไว้วางใจได้ในการสำรวจเทคโนโลยียานยนต์ การป้องกันประเทศและนวัตกรรมการบินที่ทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับ F-35 Stealth Fighter รุ่นปี 2026 หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคนี้ F-35 เป็นสัญลักษณ์ของพลังการต่อสู้ทางอากาศที่เหนือชั้น และในรุ่นปี 2026 นี้ได้พัฒนาไปอีกขั้นทั้งในด้านสมรรถนะ ความล่องหนและประสิทธิภาพการปฏิบัติการ F-35 รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินรุ่นใหม่ล่าสุด ที่มีเรดาร์ที่พัฒนาให้ตรวจจับได้แม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือกว่า โครงสร้างของเครื่องบินได้รับการออกแบบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ที่ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก รูปทรงที่ลู่ลมและปรับปรุงใหม่เพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความคล่องตัวทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างยอดเยี่ยมในการรบทางอากาศ เครื่องยนต์เดี่ยวทรงพลังสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างง่ายดายพร้อมกับการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นภายในห้องนักบินของ F-35 รุ่น 2026 ได้รับการออกแบบอย่างทันสมัยด้วยระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอสัมผัสที่ตอบสนองอย่างรวดเร็ว มาพร้อมกับระบบฉายข้อมูลบนหมวกนักบินที่ทันสมัย ซึ่งแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์บนกระบังหน้าหมวก ช่วยให้นักบินไม่ต้องละสายตาจากทิศทางการบิน ระบบควบคุมถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกและความแม่นยำสูงสุด พร้อมระบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้ควบคุมเครื่องบินได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสถานการณ์ ห้องนักบินยังเพิ่มมุมมองรอบทิศทางด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ฟิวชั่นที่ทันสมัยที่สุดระบบอาวุธของ F-35 รุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้รองรับการติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น พร้อมด้วยระบบควบคุมอาวุธที่แม่นยำสูง ห้องเก็บอาวุธภายในช่วยให้เครื่องบินยังคงความล่องหนได้แม้จะติดอาวุธเต็มที่ ความสามารถในการประสานงานกับกำลังพันธมิตรและอุปกรณ์ต่างๆ ในสนามรบได้แบบเรียลไทม์ทำให้ F-35 เป็นหัวใจสำคัญในสงครามยุคใหม่ ระบบการสื่อสารได้รับการปรับปรุงให้เร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้นและสามารถเชื่อมต่อกับโดรนสถานีภาคพื้นดินและเครื่องบินลำอื่นได้ทันทีอีกหนึ่งจุดเด่นของ F-35 ปี 2026 คือความทนทานของเครื่องยนต์และการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้นทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้นและลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาในระยะยาว F-35 ยังคงมีความสามารถในการขึ้นลงในพื้นที่จำกัดและบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างยอดเยี่ยมการออกแบบโดยรวมของ F-35 รุ่นปี 2026 ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยซอฟต์แวร์ใหม่ๆ การปรับแต่งให้เหมาะสมกับแต่ละภารกิจ และระบบอัตโนมัติที่เพิ่มขึ้นทำให้เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวน และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ในลำเดียว ถือเป็นศูนย์กลางของระบบการรบที่ครบวงจรและทันสมัยที่สุดขอบคุณที่รับชม AK Car Garage หวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับการรีวิว F-35 Stealth Fighter รุ่นปี 2026 ครั้งนี้ หากคุณต้องการติดตามรีวิวใหม่ๆ เกี่ยวกับรถยนต์เครื่องบินและยานพาหนะทางทหารที่ล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีในครั้งต่อไปการสนับสนุนของคุณคือกำลังใจที่ทำให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาคุณภาพแบบนี้ต่อไป